ทั้งหมดนี้เป็นผ้าอินโดของทางร้านนะคะ เป็นผ้าพันอินโดนะอ่าผ้าตัวผ้าตัวผ้าจะกว้างสองเมตรยี่สิบของเรามีเยอะมาก มีหลายลายมาก แต่วันนี้เพื่อมีลายนี้มาใหม่นะคะ เป็นลาย ลายตัวนี้เพื่อเคยเอามาแล้ววันก่อนได้สีน้ำตาลมาสีเดียว แล้วก็ไม่พอนะคะ รอบนี้เพื่อเอามากี่สีนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่ามีห้าสีเลยรีบสั่งนะคะเพิ่งนะเพิ่งได้มานะตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสีแรกกันเลยดีกว่า สีแรกเป็นสีเทานะคะ สีเทาเป็นลายใหม่นะคะ แล้วลายสวยมากๆ ตัวผ้าเป็นผ้าอินโดนะ เป็นผ้าพันอินโดนะ สีแรกเป็นสีเทา แล้วก็สีต่อไปนะคะ เป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะ ลายสวยมากนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบใครตัวใหญ่ๆนะ สั่งไปได้เลยนะคะ ผ้ากว้างมาก ต่อไปเป็นสีฟ้า สีฟ้าสวยมากค่ะ สีฟ้านะคะ แล้วก็ สีสุดท้ายนะคะ เป็นสี น้ำตาลค่ะ ก็คือสีรอบที่แล้วใครไม่ได้ลายนี้นะ สั่งเลยนะ มาแล้วสวยมากๆด้วยลายนี้นะคะ ราคานะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ราคาสามร้อยบาทอย่าลืมดู อี พี ก่อนสั่งนะคะ อี พี อยู่ตรงนี้ตัวแดงๆนะคะ หัวมุมบนซ้ายมือ ดู อี พี ดูสีแล้วก็สั่งได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ